สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือสอง แอคคอร์ด มือสองนะครับกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้การฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะอีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะสำหรับตัว Toyota Camry นะ สองจุดศูนย์ จี นะครับปี สองพันสิบแปด นะผมนะคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะของบริษัทอาคเนนะนะครับบอกเลยว่าบริษัทอาคเนนะนะครับอาคเนแคปิตอลนะครับนะมือแรกมือเดียวใช้ในหน่วยงานนะนะครับได้เป็นสี น้ำตาลนะครับคันนี้เป็นสีพิเศษอีกหนึ่งหนึ่งสีที่ค่อนข้างหายากนะแล้วก็คันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือภายในจะเป็นเบาะสีเบจนะนะครับค่อนข้างหายากเหมือนกันนะสำหรับเบาะสีเบจนะครับส่วนมากที่เข้ามาจะเป็นเบาะสีดำหมดเลยนะครับ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด นะฮะเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับนะถือว่าใช้น้อยนะนะครับใช้ไม่เยอะนะนะครับรถค่อนข้างสวยนะสภาพดีเลยนะครับค่อนข้างเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะฮะไม่มีบุบไม่มีเล็กยิ้มนะครับ นะฮะล้อนะได้เป็นของขนาด สิบหก นิ้วนะครับนะสภาพเดิมๆนะฮะนี่ทะเบียนสวยด้วยนะ เก้าห้าหกเก้า นะผมเจ็ดไก่ผ่านนะฮะเก้าห้า เจ็ดไก่สำเภานะพี่นะ เก้าห้าหกเก้า นะครับผมคันนี้อยู่ในระหว่างการปรับสภาพอยู่นะครับนะรถเพิ่งเข้ามานะครับยังปรับสภาพยังไม่เสร็จนะผมเอามาถ่ายก่อนนะครับก็ถือว่า ได้รถสวยแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกด้วยนะนะครับราคาไม่แรงคันนี้ออกห้างใหม่ๆนะ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง แค่นั้นเองนะครับคุ้มค่าที่สุดเลยพี่นะคันนี้นะ ลูกค้ารายได้ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น นิดๆนะครับสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะซื้อคนเดียวจบนะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดเนี่ยผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปนะรอผลอนุมัติได้ภายใน สอง ชั่วโมงนะครับหรือว่าใครมีบัตรเครดิตนะครับมาเช็คได้เลย วงเงินขึ้นนะฮะอยู่ใน งบแล้วก็ cover ในส่วนของราคารถนะก็รับรถกลับบ้านได้เลยพี่นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด เป็นปลายปีนะนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับมีมาให้กระจังหน้าสวยๆแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างเป็นไฟสปอตไลท์ครับผมถ่ายในช่วงของช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์นะนะครับในช่วงนี้ ใครที่ได้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเย็นช่วงค่ำนะนะครับสนใจโทรหาผมได้เลยเบอร์โทรผมมุมด้านซ้ายด้านบนนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับเบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะครับสวยจริงๆพี่คันนี้เป็นเป็นสีหายากแล้วก็ภายในก็เป็นเบาะสีเบจนะครับหายากอีกหนึ่งจุดนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของภายในกันเลยครับคันนี้ มาครับมาดูกันต่อในส่วนของภายในกันนะครับอย่างที่บอกนะคันนี้เบาะเป็นสีเบจนะหรือว่าสีครีมนั่นเองนะ ให้ความสว่างนะครับแล้วก็ดูกว้างด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพอเป็นสีนี้นะตัดกับสีดำภายในนะฮะมันจะให้ความหรูหราแล้วก็ luxury ขึ้นมาทันทีเลยนี่พี่ดูนะ นี่คือตัว สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็เบาะภายในเป็นสีเบจนะนะครับสวยอยู่นะพี่นะนะครับค่อนข้างหายากเลย นะฮะ สภาพเบาะถือว่าดีมากนะครับนะฮะไม่มีล้มเลยนะพี่ดูนะโอ้โห ดูแลอย่างดีนะคันนี้ประวัติศูนย์เช็คศูนย์ได้เลยพี่นะประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับนะฮะเบาะปรับไฟฟ้านะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับปรับพนักพิงแล้วก็มีด้านหลังให้นะครับคันนี้แอร์แบ็กเจ็ดใบนะผมนะฮะแผงประตูนะฮะ two-tone เหมือนกันนะนะครับ สวยเลยพี่นะคันนี้เนี่ยโอ้โหวัสดุของเขาดีอยู่แล้วนะนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น soft touch นะครับด้ายเดินสวยๆนะนะครับเส้นโครเมียมสวยๆพี่นะครับด้านในมีไฟให้ นะครับกระจกขึ้นลงนะครับปรับ auto นะครับทั้งสี่บานนะพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับ central lock แล้วก็มี memory seat ให้นะฮะนี่กระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะน่าจะประมาณหกสิบพี่นะครับจุดเชื่อมต่อสวยๆเม็ดอาร์คสวยๆนะซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับเม็ดอาร์คยังเห็นอยู่นะฮะแล้วก็ยังเสียงแน่นๆพี่นะครับ ใครหาอยู่ก็ ผมว่าถ้าหาคันนี้นะครับหาในสิ่งที่มันพิเศษของมันก็คือเอ่อได้เบาะสีเบจนะพี่นะแล้วก็ได้รถเป็นคันสีน้ำตาลนะครับหายากนะนะครับนับจำนวนคันได้เลยนะครับเป็นเพจขึ้นลงนะฮะแล้วก็ตรงกับบันไดนะครับ มีรอยขูดตรงนี้นิดนึง เห็นไหมเอ่ย นะน่าจะเห็นนะนะครับเป็นเบรกนะครับนะผมว่าไม่สึกนะนะครับยังลึกอยู่เลยแล้วก็คันเร่ง นะฮะยังสวยๆเลยนะฮะ ยังรองพื้นนะครับนี่ของเดิมตรงรุ่นนะฮะของ Camry นะครับปุ่ม มี traction control นะครับ Auto Start Stop นะครับมีมาให้แล้วเปิดฝาท้ายฝาถังนะครับ Engine Start นะฮะด้านบนเป็น soft touch นะพี่นะนะครับซอกประตู สวยๆสีเดิมนะน็อตไม่มีขยับนะนะครับสวยจริงๆพี่คันนี้ใครหาอยู่เบอร์ผมด้านบนนะพี่นะโทรได้เลยพี่ไม่ต้องเอ่อดูให้จบคลิปก็ได้นะครับนี่เอามาสตาร์ทกันเลยดีกว่านะครับหนึ่งสองสามปุ๊บ อ่ะนะฮะ เลขไมล์นะที่ปรากฏนะครับ ปุ๊บ นี่กราฟิกขึ้นมาค่อนข้างสวยนะ เลขไมล์ที่ปรากฏนะครับหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบโล นะครับนี่นะฮะไฟโชว์ก็จะมีในส่วนของ เซนเซอร์ซึ่งเป็น วัดแรงดันลมยางนะครับนะทั้งสี่ล้อนะนะครับตรงนี้ถือว่าดีนะนะครับถ้าเรากำหนดค่าของความดันแรงดันลมยางนะครับถ้าผิดเพี้ยนไปตัวนี้จะขึ้นโชว์นะครับว่าแรงดันไม่เท่าเก่านะนะฮะแล้วก็กล้องถอยจอทัศน์นะครับมีมาให้นะฮะ เมนูต่างๆนะครับสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยนะครับโทรสายรับสายนะฮะแล้วก็สั่งการด้วยเสียง Siri นะครับแอร์ปรับ auto นะครับนะเป็นดิจิตอลนะครับแยกซ้ายขวาด้วย นะฮะถือว่าในรุ่นนี้ยุคนี้นะครับมีให้ตั้งแต่ตัว สองจุดศูนย์ ขึ้นมาเลยนะครับระบบนะฮะในเรื่องของความปลอดภัย safety ต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ นะครับ มีให้ตั้งแต่ตัวนี้เลยนะ ไหนนะนี่นะครับก็ rear เอ่อ rear cross ตัวนี้ด้านหลังนะเป็นเป็นม่านหลังไฟฟ้านะครับ สามารถปรับตั้งค่าได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ parking sensor นะครับ นี่ผมปิดอยู่นะนะครับอ่ะเปิด on แล้วกันนะครับ แล้วก็ blind spot monitor นะครับ แจ้งเตือนเมื่อมีรถออยู่ในจุดอับมุมอับข้างๆตัวรถนะฮะนะครับ จะเป็นไฟสัญญาณสีส้มนะตรงกระจกมองข้างนะครับนะเป็น บี เอส เอ็ม คือ blind spot monitor นะครับอ่ะผมเปิดแล้วกันปุ๊บนะฮะแล้วก็ อาร์ ซี ที เอ คือ Rear Cross Traffic Alert นะครับนะนี่นะแจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดหลังนะนะครับ ตรงนี้ผมเปิดแล้วกันปุ๊บไหน มาปุ๊บนี่นะเปิดแล้วนะครับ นะสัญลักษณ์ของเขาก็จะขึ้นตรงนี้นะฮะตั้งตัวที่เป็นตัวเซ็นเซอร์ถอยจอดนะนะครับซึ่งเป็นรูปกรวยแล้วก็ตัว P นะ แล้วก็ บี เอส เอ็ม นะครับแล้วก็ อาร์ ซี ที เอ ตรงนี้นะครับโอเค เปิดหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ตรงนี้มีแค่ Cruise Control ให้นะครับ นะมีแค่ Cruise Control ให้นะยังไม่เป็น Adaptive นะครับแล้วก็ยังไม่มีแจ้งเตือนรถออกนอกเลน แจ้งเตือนก่อนการชนนะครับแล้วก็ยังไม่เป็น Adaptive แค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นผมถือว่าสำหรับการใช้งานพื้นฐานเพียงพอนะนะครับ ด้านล่างเป็น Wireless Charger นะครับนะใครที่ชอบลืมสายชาร์จนะนี่นะตรงนี้นะครับ นะแล้วก็ด้านด้านในก็สามารถเป็นเอ่อเป็นช่องลับนะเก็บของได้นะฮะจุดเชื่อมต่ออื่นนะครับมี power outlet ตรงนี้นะครับมีมาให้นะกล้องผมเข้าถึงยากหน่อยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับตรงนี้วางแก้วได้สองจุดนะนะครับใส่ยติได้ใหญ่ๆเลยนะครับหัวเกียร์นะมีโดนบ้างนะพี่นะนะครับมีโดนบ้างนิดนึงนะเดี๋ยวแก้ไขให้นะครับนะเดี๋ยวแก้ไขให้ ปุ่มต่างๆนะครับมีเบรกโฮแล้วก็เอ่อปลั๊ก เบรกมือไฟฟ้านะครับมีมาให้ กระจกมองหลังนะครับ ตัดแสงออโต้แล้วนะ นะครับพอเป็นปี สิบแปด เป็นโฉม new เลยนะฮะจะเป็นกระจกตัดแสงออโต้นะครับ นะฮะแล้วก็แผงบังแดดนะครับ มีกระจกให้มีไฟให้นะนะครับ ด้านในเป็นไฟ ambient light นะครับตกแต่งลายไม้นะ นะครับ ถือว่าสวยเลยพี่นะใครหาอยู่ให้ไวแล้วกันนะ สองจุดศูนย์ สีนี้แล้วก็สีภายในที่เป็นสีหายากนะครับ นะแผงบังแดดฝั่งคนขับนะครับนี่เนี่ยมีไฟมีกระจกให้นะถือว่าในเรื่องของการใช้งานพื้นฐานผมว่าเพียงพอนะครับแอร์แบ็กเจ็ดใบด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังผม ปิดเครื่องก่อนปุ๊บ อ่ะ อุ้ยในส่วนของด้านหลังนะฮะนี่นะด้านหลังจะมีม่านส่วนตัวนะฮะสองฝั่ง นะครับแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้าสามารถปรับตั้งค่าได้จากพวงมาลัยเมื่อกี้เลยนะฮะแล้วก็แผงประตูด้านหลังนะสีเบจเหมือนกันพี่นะไม่มีช้ำนะ นะครับ สีนี้ค่อนข้างหายากจริงเนี่ยเข้ามานับจำนวนคันได้เลยพี่ นะฮะแล้วก็ตัวกลับขึ้นอะไรขึ้นลงนะครับฝั่งนี้ไม่มีช้ำนะนะครับแผ่นเพจ นะมีพลาสติกยังติดอยู่เลยนะฮะเบาะยังอยู่ในสภาพสวยๆนะครับอันนี้ต้องบอกว่าคือสภาพแรกเข้านะ นะครับ เดี๋ยวยังต้องทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับ นะนี่ โหเต่งๆตึงๆนะพี่นะนะครับ นะนี่ยังดำอยู่เลยนะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดเพิ่มเพิ่มเติมนะครับผ้ายางรองพื้นนะของ Camry ครับตรงรุ่นนะครับแอร์ตรงวัสดุต่างๆนะครับ เป็นสีโทนเดียวกันหมดเลยนะฮะสีเบจนะนะด้านบนนะฮะหลังคาไม่มียันไม่มีขระ นี่สวยๆผ้าสักหลาดด้านบนนะครับไม่มีย้วย ยางขนาด สิบหก นิ้วนะครับ เป็นดันลอปนะ นะครับ ปียางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่กว่านี้ให้นะครับเป็นปีสักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วกันนะฮะสำหรับยางอะไหล่นะด้านบนหลังคาสวยๆพี่นะครับไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้มนะนะครับกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยไล่ฝ้าไม่มีขาด นะฮะฟิล์มมีเสื่อมบ้างนะนะครับฟิล์มมีเสื่อมบ้างเดี๋ยวเพิ่มเติมนะฮะคุยละเอียดกันนะครับผมนะ ติดฟิล์มให้นะนะครับติดฟิล์มให้นะครับด้านหลังสวยๆสัญลักษณ์ตัว Camry และก็ สองจุดศูนย์ จี นะครับไฟท้ายเดิมๆนะไม่มีไม่มีแต่งไม่มีล้ำไม่มีรองน้ำนะนะครับดูฝาท้ายกันหน่อย ฝาท้ายนะครับนี่ โอ้โหซีลกาวเลยทั้งฝาพี่ ด้านในเป็นสีเดิมนะสีรองพื้นเดิมนะครับโคมไฟไทโคอิโตะ นะครับรูปใบมีสากนะครับซีลกาวเต็มทั้งฝารูกลมเม็ดอาร์คยังอยู่ นะครับนี่นะแล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นอาร์คนะครับ ตรงนี้ ซีลกาวเต็มทั้งฝานะครับรางน้ำใต้กระจก นะฮะสวยๆเดิมๆนะมีฝุ่นหน่อยนะครับเป็นรถเพิ่งเข้านะครับ จุดพักของ พี่ดูนะ นี่ โอ้โหคันนี้สวยใสจริงๆ <laughs> ไม่มีที่ตินะพี่นะพี่ดูแล้วกันนะนะครับ นะแล้วก็ด้านในนะครับที่เก็บของสัมภาระ ใหญ่อยู่นะ ขนไม่มียุ่ยเลยนะแล้วก็อุปกรณ์ นะครับช่วยเหลือพื้นฐานนะครับแม่แรงนะครับบล็อกขันล้อหูลากแล้วก็ไม้ขันแม่แรงด้านในซีลทางมะพร้าวนะครับขาวๆยังอยู่นะพี่นะนะครับสวยๆ คันนี้ผมได้ดูล้อไหลแล้วนะยังมีเส้นเส้นสีตรงหน้ายางอะครับนะบ่งบอกว่าคือยางใหม่และไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับคันนี้ได้ล้อแม็กมาด้วยนะสำหรับยางอะไหล่นะครับนะถ้าสมมติยางแตกยางรั่วนะก็ใส่ล้อนี้ใส่เข้าไปแล้วก็วิ่งต่อยาวๆได้เลยนะครับไม่ได้วิ่งเพื่อแก้ไขไปปะยางนะพี่นะนะครับไม่ได้วิ่งเอ่อไม่ต้องวิ่งเขาเรียกอะไรไม่ต้องวิ่งช้าๆนะ <laughs> วิ่งได้ตามปกติเลยนะเพราะเป็นล้อแม็กขนาดวงเท่ากันนะครับ ด้านหลังเซ็นเซอร์สี่จุดนะ นะครับ โอ้โหสวยจริงๆพี่ คันนี้เติม อี ยี่สิบ ได้นะครับ เบาะสีสวย นะฮะฝั่งนี้กระจกเดิมโตต้าติดฟิล์มเรียบร้อยนะนะครับมีม่าน ส่วนตัวให้นะครับกระจกขึ้นลงเป็นออโต้นะ นะฮะ ใครหาอยู่ให้ไวนะพี่นะนะครับไม่ต้องรอให้จบคลิปก็ได้นะครับโทรหาผมได้เลย นะครับแผ่นเพจนะครับปีสิบแปดนะ October นะครับปลายปีสองพันสิบแปดนะ Made in Thailand นะครับเลขเครื่องเลขตัวถังนะ หก เอ อาร์ คันนี้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้านะครับ นี่น็อตไม่มีขยับ เอ่อสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่ นะครับ ฝั่งนี้แผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับพี่ดู ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะนะครับ โอ้โหสวยจริงๆ กระจกโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะ ฝั่งนี้นะฮะกระจกสวยๆนะฮะเดิมๆนะเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีรอยยิ้มพี่นะฮะด้านหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับเปิดปิดไฟหน้าออโต้ ด้านล่างเป็นไฟ แอล อี ดี นะนะครับสำหรับไฟสปอตไลท์นะครับทะเบียนสวยด้วยนะ เก้าห้าหกเก้า นะครับผม นะได้เป็นสีน้ำตาลนะพี่นะนะครับสีน้ำตาลไม่ใช่สีดำนะ นะครับนี่โอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของการสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดไฟนะครับ มาครับมาต่อในส่วนของการสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดไฟนะครับนะฮะไฟหลักจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ daytime running light นะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟขอทางนะครับด้านล่างเป็นไฟสปอตไลท์นะผมไม่ได้เปิดนะนะครับเดี๋ยวเช็คดูให้อีกทีนะครับนะแล้วก็ฝั่งนี้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับติดปกตินะด้านหลังนะฮะโคมไฟ เป็น แอล อี ดี นะครับผมติดปกตินะนะครับ สองจุดศูนย์ จะติดประมาณนี้ นะครับไฟเลี้ยวไฟขอทางติดปกตินะนะครับไฟเบรกไฟถอยผมไม่ได้ให้ดู นะแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับติดปกตินะนะครับคันนี้ห้องเครื่องนะครับรหัสเครื่อง หก เอ อาร์ นะนะครับเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร นะฮะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าถือว่าแรงอยู่นะครับในคลาสเนี่ยนะครับถือว่าแรงเลยนะฮะเอาอยู่นะพี่นะนะครับนี่ ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับห้องเครื่องทำงานปกติไม่มีกระชากไม่มีดึง นะฮะประเก็นฝาสูบประเก็นฝาวาล์วนะครับ สวยๆ ห้องเครื่องแห้งๆนะพี่นะนะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม นะฮะ ยางทั้งเครื่องนะครับใหญ่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็น้ำมันเบรกนะครับนะถังพักน้ำนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ กรองอากาศนะครับแผงฟิวส์รีเลย์กล่อง อี ซี ยู นะฮะแบตเตอรี่แล้วก็นี่ด้านในจะเป็นปั๊ม เอ บี เอส นะครับนี่คือเสียงการทำงานของตัวเครื่องนะครับนะสภาพเดิมๆพี่ นะฮะสวยจริง ฝาหน้านะครับมาดูกัน น็อตไม่มีขยับนะพี่นะนะครับซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับลูบไปไม่มีสากนะนะครับเป็นสีรองพื้นเดิมนะครับรูกลมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับรูกลมนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะครับรูกลมเม็ดอาร์ค นะฮะฉนวนกรองความร้อนนะครับไม่ตกท้องช้างนะนะคันนี้เพิ่งเข้ามานะพี่นะ นะครับน็อตฝาหน้าไม่มีขยับพี่ นะได้สภาพเดิมจริงๆนะครับนะใครหาอยู่สำหรับสีนี้แล้วก็สีภายในนะครับนะคันนี้นะครับออกห้างอยู่ล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับพี่ยนต์ขายอยู่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับนะฮะไม่ข้ามเจ็ดแสนพี่นะคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองหมื่นสามนะหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามประมาณนี้ขึ้นอยู่กับปีที่ ลูกค้าต้องการจะผ่อนนะครับ นะฮะ สวยเลยทีเดียวนะฮะคันนี้ หาอยู่ให้ไว แล้วกันนะครับนะฮะผมบอกแค่นี้แล้วกันนะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวผมมองเป็นตัว limited edition เลยหายากจริงสำหรับเบาะภายในสีนี้นะครับแล้วก็ รถคันสีน้ำตาลนะส่วนมากเราเห็นสีขาวสีบรอนซ์แล้วก็สีดำนะครับสีนี้ไม่ค่อยมาให้เห็นเท่าสักเท่าไหร่นะครับรถหน่วยงานเป็นของไอเซียอ่าเป็นของ อาคเนนะครับเป็นของอาคเนด้วยนะครับ สวยเลยทีเดียวใครหาอยู่ ไวๆนะพี่นะนะครับไวๆนะนะครับหลายคนเอ่อผมแจ้งไปแล้วนะ <laughs> ว่าที่นี่น้องเซลล์ผมค่อนข้างเยอะนะครับนะแล้วก็ทำรีวิวลงช่องเอาไว้ทุกๆคนเลยนะครับต่างคนต่างมีช่องนะครับ ก็ดูคนไหนถูกใจก็ จัดไปได้เลยนะครับ หรือว่าดูช่องผมแล้วชอบนะฮะก็โทรหาผมได้เลยนะฮะมาหน้าลงหน้าร้านบอก น้องๆหน้าร้านได้ว่ามาหาผู้จัดการก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแลให้ นะครับ นี่ประมาณนี้นะพี่นะนะครับ สวยใสเลยพี่นะฮะแทบจะไม่มีที่ติเลยนะคันนี้นะฮะโอ้โห สีนี้นานๆเข้ามาดีนะโอเค ไว้ประมาณนี้ครับผมนะฮะฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะแคมรี่มือสองแอคคอร์ดมือสองนะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวผมทยอยลงให้ได้ดูให้ได้รับชมกันนะครับ ทั้งตัวท็อปตัวรองท็อปนะสีดำสีขาวเข้ามาเพียบเลยนะครับโอเค ไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ